ตาโต
หอยทากหอยทากตาโต
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เดินช้าช้าหลับตากินก่อนเร็วๆเอาเร็วๆ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ตาโตตาโต
หอยทากหอยทากตาโต
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ได้ตาโต
หอยทากหอยทากตาโต ตาไม่มี เดินช้าช้าไปเร็วๆเดินช้าจริงๆด้วย
มาลุงทำฟันให้เอาป่ะ เตอร์
เดินช้าช้าไป เห็นใบไม้พักกินเสียก่อนเร็วๆ ถ้าบอกให้ร้องเพลงแล้วมันก็บ่ร้องจับบักหอยมาขังไว้ฆ่าตายตะกุตะกี้
เออเล่นหอย
เล่นหอย
เออ
หอยปูนา
เออ
ไหนไหนหอยทากไปเอามาให้ลุงทันดูสิ หอยทากปูนาอยู่ไหน เอาถังมันมา
พาลุงไปดูหอยเดี๋ยวแล้ว
ไปมาเอานี้ไว้ก่อนไปหิ้วถังมันมาเร็ว เอามาสองถังเลยนะ
อ่ะ ไปดูหอยกันครับ เด็กน้อยพาดูหอย
หอยทากอยู่หลังบ้านด้วย
ถือดีๆได้โหมัน ถือดีๆถือดีๆแล้ว เอามาดูได้มาดูข้างนอกแล้ว
ไหนจะไป
ใครไปจับมา ฮะ
เจอก็เจอ
คอปเตอร์จับมา
ก็เจอ
อย่าเหยียบมันนะ
ก็เจอก็ไปเจอ
อ๋อไปจับมาแล้วพ่อเจิดเออ
ไปกั้น เอาแบตเตอรี่ไปกั้นเอา
หอยอะไรเนี่ยลูก เขาเรียกหอยอะไร
หอยทากตาโต
ไปจาก
หอยทากมันพูดได้ไหมหอยทากเนี่ย ฮะ
ได้ บอก
หอยทากพูดได้ปะ
ทากหลังลุง
รถออกมาแล้ว
ฮะ ไม่กลัวมันกัดเหรอลูก ฮะ คอปเตอร์ไม่กลัวมันกัดเหรอ
หอยทากหอยทาก
เหนียวเหนียว
หนวดหนวดออกมาแล้ว
อืม
จองตัว
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเซ็ตมือมานี่มาเซ็ตมืออยู่นี่ เนี่ย
ไหน เช็ดมาเช็ดเช็ดเช็ด
ทากหอยทากตาโต
แล้วนี่ในนี้อะไรมีอะไรเนี่ย
เดินช้าช้าไป
อันนี้มีอะไร
เห็นใบไม้แวะกินเสียก่อน
เออ
อย่าทำอย่าทำ
บายบายนี่บ่
ไม่เออเห็นใบไม้มันก็แวะกินก่อน
อันนี้ไปอยู่ตรงนี้เหรอ
ไหนไหนมาเปิดเพลงหอยทากให้ลุงทันดูสิ
อยู่ตรงนี้ไง
เอามาเปิดเพลงหอยทากให้ลุงทันดูเอาใครเปิดเป็นวะ เอามาดูเอาเปิดแข่งกันเร็วหอยทากอยู่ไหน เจ้าหอยทากอยู่ไหนเอาร้องเพลงให้ดู
ใส่เกงในไหมเนี่ยฮะใส่เกงในป่ะเนี่ยฮะ <laughs> เกงในก็ไม่ใส่ ฮะ แล้วใส่เสื้อคือเซ็กซี่ฮะลูก
เสื้อยกไหล
เออ
เสื้อแม่นซื้อมาให้เสื้อตัวนี้ยกไหล
มาได้มาเจอ
ไหนไหนหอยทากตาโต
พึ่งตัวใหญ่อ่ะ
พึ่งอยู่ไหน
พึ่งอยู่นี่ไง
อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้
เอาให้ลุงทันดูสิ
อืมอืม
นู่นให้ลุงทันดู ให้ลุงทันดู
ทำไงทำไง ทำยังไง
หอยทากมันทำไง
เต้นยังไงเต้นยังไง
มันเต้นยังไงเอาเร็วๆ
มันเต้นยังไงลูก
มันเต้นมันเต้นอ่ะเต้นให้ลุงพันดูเร็ว
ฮะ
ยุ่งหลังดาบมันใช่เลย
เสียงเพลงว่ะ
เพลงหอยทากอยู่ไหนเปิดให้ลุงพันดูหน่อย
ยังไม่เห็นอยู่
ยังไม่เห็นอยู่
เออท่านั่งเนาะ
หอยอันนี้นะเฮียกับบัไดแล้วประการมาใหม่
เอ้ยกันมากันมา
ไหนปูนาถังปูนาอยู่ไหน
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยกันมาอยู่ตรงนี้
อ่า
ไปเอาปูนามาให้ลุงพันดูในถังหลังบ้านเร็วๆ
บอกกับปู
ไป
ไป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 ดูกันดิ
หลังบ้านนะอยู่หลังครัวหุ่นหนุนทางออก
นะกระปูตรงไหนกระปูอ่ะ
ถังเขียวๆน่ะ
นั่นไง
เออ อ่ะนำได้ ดูเดินดูเดิน <laughs> เดินมันดีๆใครไปจับมากระปูอะ ฮะ ไหนดูดิ มีกี่ตัวโอ้โห มันตัวใหญ่จังอะเตอร์ หืม
ขอไปดูตัวใหญ่นะ
เออ
ไปถ่ายรูปตัวใหญ่ก่อน
เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวมันหนีบมือเด้อไปจับมันอ่ะอันนี้มีอะไรในนี่มีอะไร อันนี้มีอะไรเนี่ย
เอาไหม
โอ้นี่หอย
อันนี้หอย
ปาด
หอย หอยมันกันเลยเหรอ
เออไปก้มดูมันกัดหัว
หอยมัน หอยมันทำไปหอย
เออ
มันกัน
เออไปแล้วไปไปไปข้างนอก เอาเดินมาเดินมาเต้นดิเต้นดิ วิ่งชนเสา <laughs> ยาย
เอาหอยทากมาต้ม อะไร จะทำอะไร
ฮะ
กำลังทำความสะอาดอยู่
ได้ข่าวว่าถูกหวยมาเหรอ
ไม่ได้ถูกหวยหวยกินเรียบเลย
ได้เลขเด็ดยังงวดเนี่ย
ยังเลยงวดนี้นะ แต่จะซื้อ3773
อ่าอ่า
เลขเดิม
จริงอ่ะ
เอง
เออ
ไม่ออกงวดนี้ก็ไม่มีละงวดนี้ก็เลขจะออก
เหรอ โอ้ต้นนี้ทำไมมันสูงยังเนี่ย
ใช่ ฮะ
มันสูงยังต้นบอลเนี่ย
ทำแค่นี้แหละสูงแค่นี้แหละ
เออ กระถางมันต่ำไปเปล่า
ฮะ
กระถางมันเล็กไปหรือเปล่า
ไอ้แค่นี้แหละปลูกบ่อยเนาะ
อืม อืม
ก็ปลูกไปเรื่อยๆ
อืม มาดูแค้ว
เหรอมาดูสิแค้วมันเป็นอะไรแค้วน่ะ
ไม่ได้ไปกรีดยางไง
บ่บ้าน เพื่อนฉันเต่าแกละ
โอ้ยก็หมาน้อยขึ้นเยอะจังวะเฮ้ย
เอาไหมเอาไปเลี้ยงได้หิไป
โอ้โหมันไม่มีที่อยู่ไง
นี่ เอาขึ้นมันไปไว้ทั้งบนนอนพุ่น เสภาษาหมาซื่อๆก็ให้เมียนอนนอกบ้านก็ให้หมาขึ้นนอนข้างในบ้าน
อืม
<laughs> กลับตอนไหน
ว่าจะกลับบ่ายๆนะ
ไประบอกคุ้มสนุน
ยัง
อ้าวนายเยตั้นบอกว่าไปแล้วนะ
ไม่ได้ไปเลย
หือไปแล้วเคยไปแล้วไอ้เจี๊ยบ มัน
พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
เอาไปบ้านไปคุ้มชะโนด
อ๋อ
เคยไปยัง
ยังไม่ได้ไปโอ้ยมีเวลาไปหรอก
เฮ็ดแค่วอีกเหรอ
ฮะ
เฮ็ดแค่วอีกเหรอ
อืม
แค่ว
เดี๋ยวนี้ก็ต้องตีรถกลับชัยภูมิเลย
กลับเลยไม่ได้เลยทำไมต้องตีเลย โอ๊ย ท่านมันสกปรกเฮ้ยคอยอาบน้ำมาเด้คอยพานน้ำมาเด้มื้อนี้น่ะ
ฮะ ผ่านน้ำแล้ว
เออ
น้ำไม่เน่า
ว่าแล้วน้ำจะเป็นฟองเลยนะ จับปื้อๆจังซี่เนาะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวคุณขวดก่อนจังสิมาเอา หมดยังกุ้ง
กินอยู่นะมีเหลืออยู่สองสามตัวเลย
กินข้าวเช้าแล้ว
กินแล้ว
อู้ ยามมื้อแลงว่าห้องยามมื้อเช้าแล้วบ่เห็นห้อง
ผมนึกว่าไปนา
ไปอีสิไปเฮ็ด
นึกว่าไปกรีดยางไง
ฝนตกบ่ไป
อืม หอม
โทรศัพท์มาเล่นแน่ใช่
มีโทรศัพท์มันตายซักนักแน่ลูก
อืม
เอ๊ะเอามา ทำไมสมบัติแบบนี้ เสื้อรับไม่ได้
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ